เรียบร้อยเตรียมพร้อม สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือถือทุกคน นี่ก็เข้าป่า คือเก่าพี่น้องเข้าป่าหากินตามธรรมชาติกันมื้อนี้ก็สิไปหาหน่อไม้กับสามิง ก็ ไปตลาดบ่ได้พี่น้องบ่มีเงินเงินเดือนเดือนนี้เฮาบ่ได้ ก็เลยต้องเข้าป่าตลอดช่วงนี้เนาะสามิง
แม่น
เข้าป่าไปหากินตามธรรมชาติ เอาชีวิตรอด
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
เราถือเสียมเด้อ
โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยถือเสียม
อืม ไป ไป
ลุยวันนี้
ลุยกับรถคู่ใจ
<laughs>
ขับดีได้จ้ะเด้อ เส้นทางโหด
ทางเปื้อนแห้งเลยช่วงหน้าฝนนี่
ไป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 
โอ้
โอ้ เมืองหน้าหมดแล้วโห
เออต้องผูน้ำ น้ำห้วยหลาย ฮอดป่าหน่อไม้เลย แถวนี้ป่าน่ะอ่าหน่อไม้ก็คือสิหลายอยู่พี่น้องแถวนี้ เป็นป่าหน่อไม้เด้ ทางมานาสามีนี่โหดขนาดเลย ฝนก็หากะเซา ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ เป็นสองเดือนแล้วแหละฝนตกช่วงเนี้ย ให้บ่กุ้งเพิ่นหาบ่อนจอดรถก่อนแล้วเราก็สิลงไปหา อ้อมๆบริเวณแถวป่านี่แหละ มันก็เป็นห้วย มีแต่ป่าหน่อไม้ <laughs> <laughs> รถคู่ใจ อ่ะเสียมเจ้า
เลาะลงทางพุ่นเนาะนะ ที่เลาะ
ก็ได้อะทางใดก็ได้
น้ำไม้ลายที่พี่น้อง เราจะออกนาหาน้ำไม้ลายจึงออกนาเนาะ จะไปจับบนเขา
ก็ได้อะ
เจอกันหาเขาไปเห็นแล้วก็นะ เพิ่งเต็มเลยทำไม
มีแต่เป็นแหนงเป็นหยังมัน
ได้ไปปะ เอาได้ก็ได้สิได้เลย
ตัวใดมันสูงโพดเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอา
ถ่ายไม้เกาะเอาละ
ตัดไม้ก็
หาไม้เกาะเอา
คันเราบ่ตัดไม้ก็เนี่ยมันเอาบ่ได้มันอยู่สูง
ไม่ได้กินนะ ยอดมัน
ยอดมันอยู่เทิงปลายพู้นพี่น้อง
ตัวต่ำๆนะบ่แพ้เขาเท่า
บ่ได้กินดอกเนาะเรา
เนี่ย ต่ำๆบ่แพ้เขา
ยอดอ่อนๆต่ำๆบ่ได้ดอกแต่ว่าอยู่เทิงปลายมันหันหลายอยู่
เขาหาเขาหาไปขาย ตัวสูงนี่ไม่ไปเอาแล้วมันเอาไป <laughs> น้อยยาก
แม่นแม่น
แต่บ่มีคนเอา
เราเอาไปกะ ซุปเนาะเผาเฮ็ดซุปก็ได้หรือว่า
เผาไปซุป
นึ่งจ้ำแจ่ว
แกง นะตามมาตัวนี้เอาตัวใหญ่พี่ก่อนนะ
ไป
โอ้
ได้บ่
ฮัก
ว้า
ไม้ฮัก
หน่อใหญ่ขนาดเนาะไม้
นอนไง
เราตัดจนหัก
ว่าไม้มันดอกแน่ทีนี้ เดี๋ยวนี้มันจะเกาะได้จะบ่เนาะ
ลองเบิ่ง
ได้จะบ่ ไปสิ โอ้ย โอ้ย
มันติดไม้ทางเทิงนะ
เอา
เราลอดเข้าไปบ่ได้อันนี้ได้แล้วนี่ ลอดเข้าบ่ได้พี่น้องหกแห้งเลยป่าหน่อไม้
สูงๆนี่ได้กินแบบนี้
ว้า
สูงๆนี่
ได้บักใหญ่ หน่อบักใหญ่
ได้ละ เอาอีกบ่ เนาะเอาอีกเนาะ
เอาอีก เผาเผาแล้วก็ มาเฮ็ดซุป แถบนี้ก็คือสิกบหลายอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ได้ยินแต่เสียงกบตน
ตุ้มตำตุ้มตำเลยวะ
ทั้งกบทั้งปลา ป้า ส่องๆอยู่เนาะ
มาเทียนตัวนี้ มันไม่ยากไปแล้ว เห็นบ่ ซองอยู่นะโอ้
<laughs> ก็ลงมาจะหน่อยจังซอย
โอ้ อ๋อมาซอยจะลงไปเลย แบบนี้แหละเพิ่นต้มขายในตลาดอยู่แบบนี้แหละ
แม่น
แพงแน่นิดเดียวนะ
ซื้อเป็นกล่องกะกล่องห้ากล่องละสิบ
อันนี้มันสูงแล้วเพิ่นเอามาได้
เออสูงเลย เราบ่ได้ซื้อพี่น้องเขามาหากินเอง
บางคนก็ บางคนก็มักง่ายนะ สูงแล้วก็บ่เอา
เฉพาะกอเดียวนี่ได้ ห้าหกหน่อ
ถ้าจะกินตัวอ่อนๆอยู่ ยอดอ่อนๆต้อง นี่แหละ ไปไกลคน
เขาบนมันเลิกๆเนาะ
อันนี้ครับไปไกลบ่ได้คาน้องอนนท์
นี่ ถือนำมากินนำ
จากยอดเพิ่นต้มขายห้าพัน
หาพันนะ หกเจ็ด
สุดยอดแล้ว
หกเจ็ดหน่อแม่น หกเจ็ดยอดประมาณนี้พี่น้องเพิ่นกะปนกันตัวน้อยตัวใหญ่ บางมือก็บ่มีดอก
หายากเด้
แม่น ให้ดีหนาฝนแบบนี้เนาะ
นี่แหละข้อดี ของบ้านเขา
ย่างเข้าป่าก็ได้กิน
บ่มีเงินก็อยู่ได้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอยู่ในเมืองเนาะมันสิยากกว่านี้นะ
แม่นมันต้องได้ซื้อทุกอย่างอยู่ในเมืองพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านเฮาเราก็สิได้ซื้อแบบเป็นพวกแบบ
อยู่อยู่สุดท้ายคือ ของเพชรปลาแดกแป้งนัว
บักพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะว่าซั่นสิได้ซื้อไปแบบซั่นแต่ว่า
แล้วก็ของกินน้องอนนท์ของไม่ซื้อแล้วของกินน้อง
อืมของกินแบบ แนวนี้เฮาก็ หาแถวป่าเอาก็ได้ ปูปลากุ้งหอยหน่อไม้ เห็ดหอนอิหยังก็
ยอดอ่อนมีอยู่ห่วย
อยู่หลุมเอาบ่ได้ดอก
บอลเขาเอาบ่ได้
ทางหลุมนี่เพิ่น
บอลเขาเอาบ่ได้เขาไปให้
เพิ่นน่าสิเข้ามาหาหลาย
มีแต่นอนบางไงบางไง อึ๊บ <laughs> ทางหลุมก็เป็นห่วยนะ บ่ระวังในกระตกเลย อ๋อ อ่ะใช่ไหม
เด้
ใช่
หลายเนาะก่อนนี่
เออ เอาบ่ได้ดอกตัวนี้พอแม่นหมดแล้วจ้ะเนี่ยนะกะฮะไปกันอะไรแต่ละบ่
สบายดีสวัสดีเด้อหาหน่อไม้ใกล้ที่เต็มกระตาเลยพี่น้องเฉพาะหาแถวๆนี้เนาะได้บ่
ฮะ นี่จะได้จะเอาไปบ่อย
มัน
เออจกเข้าไปก็เจอน้ำ
โอ้เสียงยังเนาะไก่ป่าบ่
ไปป่าก็บ่ได้ถือยังมาบ่ได้ดอก
<laughs>
มีความหมาย
แม่นหักเลย
โอ้น้ำแทงเขา
โอ้ระวังหน่อยเด้อมาปวดขนาดได้เฮ้ยพี่น้อง
ก่อนเขาเข้าว่าบ่ถึงเนาะมันเลิกเนาะทุกอย่างก็น้ำหากระลง
แม่นแหละฝนตกแห้ง
พี่ได้น้ำท่วมพี่ได้
แม่นละนี่นี่นี่บริเวณนี้พี่น้องสังเกตเบิ่ง
ถึง
บ่มีหอยตีนคน
และที่น้ำไม้มันยังเหลือเพราะว่าน้ำท่วม
ค่อยว่าขึ้นฮอดเทิงไปแล้วเนาะ
น้ำหากระลงถ้าน้ำบ่ท่วมกะ <laughs> ตัว
เบิด <laughs>
ตัวไม่ได้
จากหาอันเฮ็ดก็คือสิบ่มีฝนตกแนวนี้เนาะ
ให้ขามหัว
เน่าเปื่อยเบิด
ขาขามหัวฟ้านั้นได้ได้หลายเด้มันมุ้ยให้ไปเด้เอาสิ่งนี้มาพี่
อืมน้ำไม้ไผ่พี่น้องนี่เอ้ยมีแต่น้ำ
มีอยู่บ่
โอ้ยมีมี
ทำไมไพ่เลยเนาะ
อืม
ฮะ
อ่ะ
ได้บ่
<laughs> ได้ได้อืม
เอามาเนี่ยอยู่ทางเติมเห็นได้บ่เจ้า
บ่หลายบ่ได้ข่อย
เนาะ
อ้าจะเต็มกำมือเนาะเจ้า
ก่อเดียวเลย
ก็เดียว
โอ้หลายเติบแล้วเนาะว่าไอ้ปินหัวปินหาง <laughs> น้ำไม้ไหลน้ำไม้ไผ่อันได้แสบสองอันนี้
สิเต็มกระตา แสบคนละโมด
น้ำไม้ไหลมันได้แสบเนาะสุปก็ได้ไป
ไป
เออบุปลาได้บ่เลย
ระวังน้ำ
เห็นน้ำไม้แล้วบอกเขาเด้อ
ระวังน้ำเกาะหัว
เป็นยาสมุนไพรเลยเนาะ เป็นยาสมุนไพร คนเฒ่าคนแก่เพิ่นมักเอาไปต้ม
เป็นแบบดอกไม้เนาะ
หรือว่าไปประกอบอาหารก็แซ่บลองมากันเดี๋ยวหอมนิดนึง ดีหลายอย่างเลยนี่ไปเอาบอละเอาไว้ให้มันโป่งมางามๆให้เขามาเก็บเอาไปต้มกินไปโอ้จุดก่อสิปีนเนาะ
<laughs>
ก่อเกือบปีนกันเลย
ทั้งลมนี่แนมบ่ได้เลย คนแถบนี้มาหาหลายแต่ว่ายอดเทิงนี่มันสูง
ก่อสิปีน สูงแล้วเขาไป
หลายคนคือจะเอาบ่ได้เนาะ
เขาเอาหญ้าแล้วเขาไปเอา
เอามาปอกอยู่เฮือนบ่แล้วเนาะ แถวนี้ยุงหลายเลยพี่น้องเอ้ยไป
เราก็เห็นอยู่บ่
ข้อยเห็นบ่หลายข้อย
มันมืดเนาะ
ส่วนหลายบ่กุ้งเด้อสิได้
เบิ่งกอเขาขุด
จนจะปีน
คือปีนเลย
ส่วนหลายตาสามีสิแนมบ่ค่อยเห็นพี่น้องคันมืดๆเอาสิแล้วแล้วแหละแห้งดีแดดบ่ออกแห้งบ่ค่อยเห็น
อืมหน่อไม้ไผ่กับหน่อไม้ไหลอยู่นำกันเนาะ
มันปนกันแถวนี้
ฟ้าตัวเสมอ
อ้าพุ่นแดงๆบ่เห็นบ่ <laughs> อะไรบ่หน่อไม้ไผ่
ฟังได้นะฟังได้นะโอ้ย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 
<laughs> ตกมาใส่บอลเจ้าของอยู่แล้วเนาะ <laughs> ชิเต็มกระตาแล้วเด้อไอ้หลายอยู่
อ่อนๆนั่น
ใช้ได้บ่
เบาๆจับบ่
บ่ <laughs> เห็ดปวกบ่ออกบ่เนาะอยากหาเห็ดเด้ออกก็คือสีหนาวมันเนาะเห็ดฝนตกอยู่ทุกมือแบบนี้ได้
อ๋ออยู่เทิงเขาพวกแงงเนี่ย
เอาบ่ได้ดอก
ถือบ่
มาถือก็ได้
ไปครับทางเก่า ขามห้วยเลยไปบ่ ขามห้วยพุ่นบ่
ไปข้ามไปเลย
ขามห้วย ทางโน้นทางไปแบบนี้ เป็นไม้ไผ่ครับ
เด้ บักไงนึง
ทางทาง
ย้อนบักไงนึง ยอดตัวนี้มันหกเนาะ แต่ว่าก็
มันหกแล้วมันกินนางลาย
ใหญ่ ยอดใหญ่ เห็นยอดงามๆเสียดายคันสิปะเนาะ
เอาไปเก็บนะ
ได้สองยอด หลายได้ก่อนนี่เนาะ
อาจจะเป็นยังไงเนาะ
เด้เด้เด้เห็นปะ โอ้ยหกแห่งเข้าบ่ได้ดอก
เจอสองยอดแล้วเนาะ เออเออโอ้ยเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำ
น้ำน้ำไหม้เลยนะ
เลือด
โอ้ย
ไปไปไป
ระวังหน่อยเด้อ
ถอยถอยถอยไป
<laughs>
หกระวังด้วยแต่อย่างนะ
หมื่นกับปานนั้น
กลับคืนแบบมันสุดทางแล้วแบบนี้โอ้โอ้ ทางกระมืน รอเบิ่งทางเบื้องขวานะครับเพื่อท่านได้ไป แถวนี้เออน้ำลายพี่น้องเอ้ย แถว แถวนี้จะเป็นป่าไม้ไผ่ นะเป็นป่าไม้ไผ่ เป็นป่าน้ำไม้ไผ่
ตัดใหม่เกาะใหม่ตัวเก่ามันหักเลย วันนี้สิตัดยาวกว่าเก่าได้พี่น้องมันสูงแฮง
เอาแล้วนะไปถึงเลย
หนักแฮงบ่ เพิ่นตัดทางใหญ่และยาว <laughs> พอน้ำไม้อันอยู่เทิง ยอดมันบักใหญ่พี่น้องมันบ่แล้วเขาเกาะบ่ได้
โอ้โห
ได้บ่
เอา
เบิ่งพี่น้อง
ชั่ว ชั่วโอ้
<laughs> เออ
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 นั่นสิเหลือบ่ เนาะ โอ้ว่าตัวนั้นที่ได้กับตัวนี้
พวกพวกอยู่เทิงบ่
ให้เลยตัวนี้ เกาะเกาะอะไรให้บ่ ถึงบ่ถึงถึงบ่
เบิ่งเบิ่ง
เห็นอยู่ไหน
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้
โอ้ เบิ่งความสูงของมัน
โอ้ โอ้
<laughs> เสียดายได้ยอดบักใหญ่นะ
แม่นเนาะ
อีกกอสามกอก็เต็มกระตาก็จะไหนก็สิได้เมื่อเลย เด้เด้เด้ เอ้าเอ้า
ได้แล้วมัน
โอเคฮันเด้
เอ อ
<laughs>
ใช้มัน
ทางกลางเอาบ่ได้ดอก เบิ่งวิเด้ ก่อนนี่
ก่อนเดี๋ยวนี้มีสอง น้ำไม้เนาะ
น้ำไม้ไผ่
น้ำไม้ไผ่ น้ำไม้ไหลกันนี่
แห้งสูงบ่นี่
ย่า โอ้ก็ได้ ไม่ขนาดนี้แล้ว เอาให้หมดก็หมดไปสั่นเลย
<laughs> เฮาสิบ่มีแนวใส่เมื่ออันติล่ะ
แม่มันรู้ตัว
อันนี้คัน
หาตัวใหญ่
เฮาอยากหาหลายไว้เฮ็ดน้ำไหม้ดองเนาะไว้กิน ตกแรงตกแรงมันสิอั่น บ่ค่อยหลายได้น้ำไหม้บัดนี้
เอาลองกระตาด้วยเหรอมันก็
ยามนี้แหละเพิ่นหาเอาไว้เฮ็ดน้ำไหม้ดองเอาไว้แกง เต็มกระตาแล้ว แต่น้ำไหม้ไผ่
โอ้ เห็นอยู่บ่ ไปทางไหนทางนี้บ่
ข้ามไปเบิ่งพุ่นบ่ โอ้ พุ่นได้
เปิดทางก่อน
เบิ่งพุ่นได้
จะมาได้บ่จะบ่มาก็ได้อยู่นี่แหละ มันเหยียบน้ำ นี่ หอยเขาหักไปไม่ไหมนี่นี่ มีคนเอาอยู่นะสิเนี่ย
มีมี มีคนเอาอยู่
อันนี้มันสูงเขาเอาก็ได้ เพราะว่าเขาบ่มีไม้สารพัดประโยชน์เขา
<laughs>
ไม้สารพัดประโยชน์
โอ้ คนน้ำใหม่จนจะปีน <laughs> ว้า สีมันแบบ สีงามเนาะเห็นบ่ หักอะไรนะโฟน
เออ
อ่า
โอ้ ตรงนี้นะบ่ เดี๋ยวโยนไปเด้อ
มา ปาโต คือมันสีงามแต่เนาะ ไม้ไผ่ อันนี้บ่มีคน ไม้ไผ่นี่บ่มีคนพี่น้องฮะ กระตาสีลมเลย
พอเนาะ
พอแหละมีแต่หลอกกับ ว้า โอ้ โอ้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 
ได้บ่ โอ้ได้ตัวใหญ่ยังเอาตัวน้อยอยู่บ่ตัว
อ่า
ตัวใหญ่ก็ได้ยังเอาตัวน้อยอยู่อ่ะเอา
อืม
ไป โอ้
พี่ถือมานำบ่ใหม่
หมอเนี่ยเออ
ใหม่คู่ใจ
เต็มแล้วเต็มตะกร้าแล้วเนาะ
พอแล้ว <laughs> ยังอยากได้อยู่บ่
จะซื้อได้บ่ พอป่ะจ๊ะ
เอาสิใส่ใส่
คันพอเลยที่เอาที่ไม้เลยเนี่ย พอเนาะ
พอแล้ว
เอ้า
ป้าวันนี้ก็ยังสิมีคนเอาอีกบ่ใหม่นี่
มีเบิดเข้ามา
มีแล้วเนาะเพิ่นมาเกาะ
ถ้าหน้าเข้ามาเข้ากับเอาตัวนี้
ไปพี่น้องวันนี้เฮาก็ สิเลาะกลับ คันเห็นก็สิเอาคันบ่เห็นแล้วก็สิเมื่อเลย น้ำใหม่ก็ได้หลายเติบเต็มกระตา พอดีแล้วแรงพี่น้องน้องนั่นเพิ่นก็มักกินหน่อไม้
ทำไม
ต้มเพิ่นมักขนาดเลย ไป มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องหาหน่อไม้พอดีเต็มกระตา ถ้าบ่กุ้งเพิ่นไปเอารถอยู่ใน กลับแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs>
ไป
ไป
พร้อมลุย คันมื้อนั้นเจ้าบ่เลือกอ้ายวะ ว่าคง คันมื้อนั้นเจ้าบ่เลือกอ้ายเจ้าคือสิสำบายกว่านี้ ใส่ทางหน้าได้บ่เนาะต้องใส่หรือว่าใส่ทางกลางบ่
ได้ปะ คันบ่ได้ก็สิใส่ในทางกลาง
เอาใส่ก็ได้ ขาดไปแล้วเนาะอ่ะถือดิต้องถือเอาตัว
ได้ปะ มันสิบ่เดอะจะขับรถซะบ่
บ่เดือดร้อนอย่างตอนนี้ก็ขาดแต่ มันจะเสื่อมเลยขาด นี่
อืม
เอ้
ได้ปะ
มา อะไรปะ
<laughs> ติดกันไหม
ลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปนี้ก็
ได้จังเมื่อเนาะ
ที่ได้ ขอจบเพียงเท่านี้นะต้องขอขอบคุณและขอบใจพ่อแม่พี่น้อง หมดทุกทุกคนที่คอยติดตามครับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาววิถีชีวิตมาตลอดพี่น้อง ต้องขอขอบคุณและขอบใจหลายๆพี่น้องต้องขอขอบคุณอีกเท่านึงที่บ่ข้ามโฆษณา <laughs> ถ้าอยากเป็นผู้สนับสนุนทางช่องกุ้งบ่าวลาวก็ง่ายๆพี่น้องเพียงแต่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน ทางช่องกุ้งบ่าวลาวแล้วเนาะ
แม่นขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่บอกขามโฆษณาและเข้ามาติดตามคอยให้กำลังใจช่องเฮาตลอดเนาะกะแม่นสิลาไปก่อน
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อน คุ้มผม
สิมาแล้วลูกใหม่
ตกแล้วเนาะ ไป
ไปเฮาเมื่อก่อน
ที่แรกว่าช่องหน้าทางยากเลยพี่น้องเปื้อนแห้งเลย แล้วว่าบ่ได้เอาดอกอีกอย่างก็น้ำไม้เต็มเลยเมื่อหน้าจึงสิไปเนาะ
แม่นแม่น
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องสวัสด
สบายีดีเด้อ